นั่น มังคุด
มาเบิ่งกระสอบครับ
สอบจักบาทเท่ากัน
7 บาท
โคตร
กระสอบกับผ้าปูลาน ตอกก็มี
นี่มันสิหนาหนูบ่กัด นั่นหนูกัด
พันละเท่าไหร่พันละ100เดียว
120
ย่างกับหนูกัดดิ
พันละ120บ่แพงตัวนี้
อัน
พันละ120
อันนี้จัง 150
ไม่ใช่ฝน
อันการล้านไหม
มีฝนบ้าน
อืม
ลองเพิ่น
ตอกธรรมดา120
เอาแม่
ลองคนมาเสนออยู่มันบางๆว่าเอา
ที่ไม่ใช่ฝน
เออบางโพด เขาอีบ้าออกมาจังนั่นแหละ
ที่
บางคุ้มไหน
ลงกระสอบไปอยู่หลังบ้านเดี๋ยวก็ไม่ได้ถามหมู่
มันบางมันเป็นแบบ แดงขีดขาวขีดแดงนะ อันงอกสีฟ้าสีแดง
แต่ว่าที่เพิ่นนั่นที่เฒ่าแก่เพิ่นน่ะมาให้เจ้าเฮ็ดผ้ากระสอบนั่นก็สิ
สีชมพูน่ะ ไปสิ บ่อี
นี่มันเป็นแบบนี้
แบบนี้เพิ่นนะเป็นแบบนี้เนาะ
แม่น
เป็นม้วนเพิ่นน่ะมาให้เฮา
เออ ดองคนโค้งทั่วประเทศไทยส่งลายไม้เบิ่งมันได้เป็นเอามันรุ่น
แต่ว่าอันนี้คือเป็นอย่างหนาๆเนาะ
บางไหม
แป้งมันหนา
แท็กซี่
โอ้50โลพอดีนั่นแม่นบ่
เออ50 โล
โอ้ยมันหนักตายพอดี
โอ้ยหนักโพด เอา30นี่แม่น
เอา30พอดีเอาเก้านี่ล่ะ50 โลบ่ได้แบกตาย
50มันหนักโพด เอา30โลแม่
เขาอย่างเป็นแก่ไปแต่
เอาเจ้าดอ
ที่มันมาเห็นนะ
เอาสอบง่ายฮะดิเดี๋ยวนี้
มันถือว่าคนห้ามเสีย
ไม่มันก็คนห้ามอะไรเดี๋ยวนี้
30โล
เกี่ยวเลยสิ
ไม่หมดเกี่ยวแล้ว เออ สอบสักวันน่ะ
ไม่ 6 บาทพอเก้า พอสิไก่เนี่ย แล้วอันแพ็กเอาออกไป
อันนี้ก็6 บาทเท่ากัน
อันนี้7 บาท 7 บาทก็บ่ได้ที่นี่มีหน่อยๆนึงโอเค
เออ เออ
เอา20บ่คะ20ใบแม่
จักใบดิ จักใบอยู่นี่นี่มีตัว
50 50
จะขึ้นไม่ค่อย6 บาทกัน
มันไม่ได้อย่างนี้เลย
ได้ยี่หรอก
ขาย8 บาทแล้ว
ขายตั้ง8 บาทนี่แหละ
ขาย7 บาท
ถ้าเป็นสี8 บาทนะว่าสีก็มีแค่นะ
ที่สีมันจะแบบ
ไม่ใช่ไปเบิ่ง
ทำเลนี่ที่บ่น้อยล้านแล้วนี่เยอะกัน
บ่หันบ้านถูกเขามาเอา
อืม
มันเพิ่นสามารถซื้อได้
8 บาท
คนอยู่บ้านเฮานี่
8 บาท
เงินตัวนี้น่ะ
นี่คนมาให้แล้ว
โอ้
20ใบ
ใบจ้า
นี่ครับบขสกระนวนบขสกระนวนนะครับบขสกระนวน รถนี่สงสัยสิคิวสุดท้ายครับรถเมล์เหลืองนี่ เบิ่งข้างในครับ โกดัง กระสอบ ปาดคือหลายแท้
ฮะ
แต่ยังว่ามันหนัก
อันนั้นก็หมูกุนเท่านั้น
พี่จะหาสิโลกเลยนี่ จะเอาโลด 2 โลนะ
นี่ 30 โล
ว่ามีเสือแถมติแม่
เจ้าหา
บ่มีแม่
เสือแถมปุ๋ย
นี่จะเบิ่งซุ่ม จะซุ่มเอาห้องไป
มันละจักโลโอ้มันละจัก
มันละร้อยมันละร้อย
อันนี้ 50 โลเบิดนี่
มาละร้อยนี่เท่าไหร่นี่เป็นเงินเท่าไหร่
800 800เงิน เอาอันไหนก็เรียกเอาเด้อ
โอ้ยไม่เสียร้อยเลยติ
อันนี้ก็50 โล
อันนี้ 30
โอ้เพิ่นสิได้เข้าหลายเนาะ
อันนี้5 บาทเนี่ย
ใส่เขาใหญ่นั่นเด้นั่นน่ะ
มันสิบ่บางบ่นั่น
บางบ่กันเนี่ย อันนี้มันบ่บางนี่ล่ะมีตะโกแม่ที่บาง
สีขาวนะสีขาวก็6 บาท
ไอ้ตัวเอาเก็บซะเนาะเขาไม่เงินที่700
มันบ่ได้ไหม
ในดอกแบ่งกันซะ 50
8 บาทละ 20 ตังค์
หาแบ่งกันซะเนาะ
มันบ่ได้คันได้บ่แพงอยู่เนี่ย
ร้อยน่ะ
แต่ว่ารุ่นนั้นมันหนาด้วย
อันเพิ่นเอาไปเป็นพันเพิ่นมันก็บ่ได้ไหม
อันนี้100 ใบทีนี้
ร้อยใบ
เอาอันเก่าเฮาแล้วเนาะอยู่นั่น
30โลแม่นบ่เฮาเอา
นี่แหละซุ่มรุ่นนี่
แม่นอัน ของประมาณเรานั่น50โลแม่นติ
ก็เสียวไป
รุ่นใหญ่เลยเดะนั่น
เออแบบมันงามสีชมพู
ผู้ใดแบก
บ้านโศกสีเหลืองกับสี
ผู้ใดแบกก็สลบย่ามเอาไปซี
50โลหลังหัก
ไปละสิไปใส่หลายถึงใส่เกินสอบก็ได้นี่ล่ะ
ย่ำไปสีก็ได้หลายที่เก้าแหละเพราะแย่เอาสอบแย่ไปสีแล้วก็ได้หลายเอาสอบน้อยไปก็ได้เอาเจาะอยู่
ได้แต่ละ
อืม
เจ้า
10 โล
เออ
ได้มาแต่ละ10 โลกอดคอหัว
อ
เอาเจาะไอ้เจ็บ
ันสอบน้อยๆมันสิได้เอาเจาะอยู่เลยมาสองเทีย
เฮียนใหญ่ก็ปรากฏว่ามาสองเที่ย
เออ
เพิ่นก็ไปตามของเพิ่นนั่นล่ะ
สอบแน่ก็ได้หลายอยู่นี่แหละ
มันหนักแม่ไม่ได้มาแบกออกมา
ตรงนี้เป็นตลาดเก่านะครับ ตลาดเก่ากระนวน ตลาดเก่าตลาดบขส อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น นะครับเป็นตึกแถวนี้มัน ห่างหมดแล้ว ตลาดเก่ากระนวน ตลาดข้างหลังนั่นก็ ห้างแล้ว ออกนะครับ คิวสุดท้าย รถเมล์เหลืองคิวสุดท้าย5 โมง 5 โมงแลงไปถึงขอนแก่นก็ประมาณ ทุ่มหนึ่ง เข้าขอนแก่นนะครับรถเมล์เหลืองเนี่ย คิวสุดท้าย ถึงขอนแก่นก็น่าสิทุ่มหนึ่ง 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม 2 ชั่วโมงครับ
เอา
ไปแม่ไปแม่อัน
แบบนี้เลยเนี่ย
ไปแม่บขสเพิ่นเอิ้นแล้วนั่น
100ก็ดีล่ะ คนเจ้าสีไม้ตัวของเจ้าสีจังซี่ก็ดี แล้วถ้ามันขาดหนูมันกัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังเปลี่ยนสีดีอยู่
มีตัวเฮียนเจ้าฮอดพี่ติ
จ้า
30 โลดิ
เออจะผู้รวยจะเป็นไง
ฮะ
ไม่บ่
รวยคักรวยแน่
ของแท้แล้วจักล้านบูก็จันอยู่ในนี่
ไม่อยู่
สามสี่
จักโลแม่นี่
บ่แม่นธรรมดา
หกเจ็ด
หาม30บ่50แต่ว่าบ่ต้องใส่เต็ม
โอ้
แต่ถ้าใส่ยัดไปได้จะแล้วก็มัดปากปิดลงไปมีหัวมีหางเลยแม่ล่ะ
เลย มัดปากมัดปาก
เอา20 บาทนะ
สอบเท่าไรบัดนี้8 บาท
บาท
อันนี้8 บาท
บัตรถูกว่างก็มาเอาสีเขียวสีแดง
ของงามสีนะ นี่แหละฮะเนี่ย
8 2 16
เขาก็บ้าน
160
เอออาจจะได้ยืมเงินเขาได้นี่มีตัว
อันนี้บ่เขาว่าหนูจะมากันบอกคือกันกันไป
หนูอยู่คอยว่าขาดกระทบร่องมันเบิดแล้ว
เขาว่ากันนะบ้านโคก
เออ
เอาจ้ะ
นั่งไว้นะ
เอาแบ่งพัน
เออแล้วกูต้องไป เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจสอบ ของเขาจะบาท
อันนี้20 บาท20 บาท
ไปใส่เข่ามื่นครับ อันนี้100 100 ใบของผม20คาดว่าน่าสิได้ประมาณนี้ละ เอาคลิปนี้สำหรับครับผมอิสระ channel สวัสดีครับ
เอาไปนั่งอีกร้อยหนึ่ง
มีเงินอยู่บ่ไปตลาดแต่บ่มีเงินซื้อกับเขา
บ่ซื้อแล้วก็ยืมบ่ซื้อนะ